สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน วันนี้ก็ได้พาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวอยู่ที่ บ้านนายม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ ใกล้ๆตัวเมืองอำนาจครับผม บรรยากาศภายในตลาด งัวกำลังเข้ามาหลาย ช่วงนี้ก็ ฝนเช้าตกเนาะครับเนาะ เริ่มแห้งละ ไปมาสะดวกเลยครับบ้านนี้ นะครับบรรยากาศภายในตลาด นายหงนายห้อยนางห้อยเอา ไปถามเมืองราคางัวน้ำกันนะครับบ้าน แม่นี่ก็งามอยู่ครับผม เอา เบิ่งแม่นี่เลยครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ลูกแจ็คพอต100 ล้านครับ
ครับผมหลายไปไหนเนาะครับ
ว่าสาวพอผสมครับลองไว้39ต่อได้ครับ
ละ เปิดไป39
ครับต่อได้ครับแดงแดงครับผม
ครับผม ทับไปยังครับ
เคยเข้าตลาดยังครับยังครับ
ยังเนาะ
เป็นสาวใหญ่ยังไม่ได้เขี้ยวครับ
เป็นงัวสาวใหญ่ยังไม่ทันทับนะครับเนาะ
ใกล้ผสมแล้วครับ
นะครับ โอ้
สาวนี้ได้ผสมแล้วครับ
มันถ่ายใหญ่ดีตัวนี้ไหม
ใหญ่ดี
เงาหางใหญ่ดีครับ
เคยเข้าตลาดตื่นน้อย
นี่นะครับ หางเลิก หางเลิกหางลามดีเนาะครับเนาะ เมื่อสาวแม่นี่ความสูง140ขึ้นไปแล้วครับเนาะ
ได้อยู่ครับ
ถึง140
ยังครับยังไม่ทันผสมครับ
ไป แม่145คนนะครับ แดงแดงเข้มเข้ม ดึงคอดึงท้องหลายออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮานะครับเนาะ
ราคาก็ลองไว้39 นี่ละ
ออกสไตล์บามันไทยไทยนี่ครับผมแต่ว่าใหญ่เนาะครับเนาะ
ต่อได้อยุดอกให้ได้ตลาดนะครับ
กระดูกโครงสร้างใหญ่
ราคาแล้วก็ลองไว้เผื่อต่อก็เนาะ
หนังคอหนังท้องหลายดีครับผม
ต่อไปเลี้ยงได้อยู่
ครับหนังคอหนังท้องคน
ได้ไปได้อยู่ดอก
หลายดีอยู่
ตื่นตลาดจักหน่อย
อ๋อ
ก็บอกเบอร์เขาไปเด้อ
ครับ ฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
098
098
708
708
7128.
7128 ครับผมขึ้นมากอยากได้กระทั่งทักมาโทรมานะครับเนาะ โทกถอนรับประกันนะครับเนาะ
ครับรับประกันแข้งขารับประกันหมดแล้วครับ
ขาทุกขาถอน กันให้นะครับเนาะ
ยังไม่ทันได้เคี่ยวครับ ครับ
เปิดห้องไหนจังหวะ
โอ้ยเปิดก็ได้ ผมแบกมาเป็น แต่ว่ามันยังไม่ได้เคี่ยวหรอกผมรับประกัน คนแปลกหน้าไม่ใช่นั่นแหละ
เบิ่งจังงัวแม่มาเบิ่งงัวผู้กันครับผม ไว้ทับนะครับเนาะ ไว้เป็นพอพันธุ์ ลูกแข้งลูกขาใหญ่เป็นใหญ่ครับนี่เป็น ความแดงความเข้มบ่เป็นสองรองตัวได้ครับ เหมาะสำหรับเห็ดพอพันธุ์นะครับเนาะงัวตัวนี้ ความแม่นเนี่ยบ่ต้องห่วงครับผม ความแม่นมีอยู่แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับงัวตัวนี้ อายุหลายปานใดล่ะนายฮ้อย
อายุ ปีกว่านี่ครับ
ปีกว่า
งาน
โอ้ยมันจะได้ปีกว่าๆแล้วครับเนาะ มันถึง2 ปีแล้วครับเนาะ แต่ว่าความใหญ่นี่บ่เป็นสองรองตัวใดครับผมงัวตัวนี้ ฮึกดีเนาะครับเนาะ นอกตรงดีไข่ตรงดี โอ้ไข่เพิ่นไหมเหลือกินเหลือใส่ครับผม ไข่ตรงดีเลยครับเด้อ
อืม
เห็ดพอพันธุ์บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
เฮ็ดพอพันธุ์
ตัวนี้ นอกเพิ่นก็ตรงดี ความแม่นบ่ต้องห่วงครับ <laughs> เพิ่นนี่ แล้วที่สำคัญก็บ่อันนั้นเนาะครับเนาะบ่ได้ไปฝึกหัดยาก
บ่ได้ใช้การ
เพิ่นเป็นเองบ่ครับ
ก็ที่บ่ทันได้สมดอกแต่ว่า
มันได้สม
แต่ว่าคือว่าสิเก่งอยู่หัว
เก่งครับตัวนี้จังได๋ก็เก่งเคยเลี้ยงงัวเสิงเคยเห็นงัวเสิงมาอยู่ เพิ่นนี่บ่ผิดหวังแล้วนี่ กันได้ 3-4 ปีก็พุ่นแล้ว นอกสิไปพุ่นแล้วฮอดพุ่นแล้ว
ห้อง39
นะ
จักบาท
อย่างน้อยๆนายฮ้อยเพิ่นอยากได้39ว่าซั่นครับ สำหรับเห็ดพอพันธุ์นะครับเด้อตัวนี้บ่ผิดหวังครับเอาเบอร์โทรมาเนี่ยนายฮ้อย
เบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ย มือกล้องมือกล้อง
093
093
425
425
8527
8527เอาอยากได้พอพันธุ์ก็เอาตัวนี้แหละครับไป ตัวแม่นี่ได้ลูกว่าหลายตัวนะครับเด้อแต่ว่าตัวผู้นี่ได้ลูกหลายตัวแท้นะครับปีหนึ่ง อ๋อ ทางนี้แม่ลูกกันครับเบิ้งตัวผู้แล้วเบิ้งแม่ลูกทางนี้ครับ นายห้อยเพิ่นอยู่น้ำงัวพอดีหลายปานนี้เลยครับนายห้อยนี่แม่ลูกคมนี่
แม่ลูก35
อยากได้35ย่อมเป็นย่อมเย้าเป็นเย้าเลยครับราคาเพิ่น 35,000แม่ลูกลูกแม่พร้อม ลูกแรกบ่ครับ ครับ นี่นะครับเนาะลูกที่สองท่านนายห้อยว่า เอานายห้อยตรงไปตรงมาดีนะครับเนาะ พูดนะครับ แม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ30,000กว่าครับผม โอ้เงาหางลูกเพิ่นไหม เดี๋ยวกินแล้วใส่ครับเงาหางลูกเพิ่น หางเลิกหางลามอีกต่างหาก
ต่างเลยเด้อไอ้สิ
ได้อยู่ยังไงได้อยู่
เงาหางใหญ่เป็นใหญ่นะครับเนาะ
เตะลงยางแนวนี้
ว่า
นี่ครับ ความสูงแม่เพิ่นก็อยู่ราวๆ138 39นะครับเนาะ ในเกณฑ์นี้ครับคู่ขี้140แล้วครับก็ได้
ลูกพ่อแม่แม่เท่าลูกแล้ว
ครับ แม่เพิ่นทับไว้บ่ได้ห้อย
ยังครับยัง
ยังนะครับเนาะ แม่เพิ่นผอมเนาะครับเนาะก็ได้ราคานี่ ถ้าบ่ผอมบ่ได้ราคานี่นะครับเด้อ จังไดก็บ่ได้ราคานี่แน่นอนนะครับเนาะ เอาเบอร์มาได้ห้อย เบอร์ครับ
เอาเบอร์มาเนี่ยเบอร์แล้ว
เบอร์บอก 085
ครับผม 085
839
839
7263
7263อ๋อมันมานะครับเด้อ แต่คันบ่ได้ขายก้อนได้ขายอยู่แล้วครับนี่เมื่อเหลือทั้งได้ขาย ราคาบ่สูง อ๋อ มาทางนี้ก่อนครับ โอ้มาสามตัวตัวนี้ แม่ใหญ่แม่หนึ่งนะครับเนาะกระดูกโครงสร้างใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ครับแม่นี่ เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ว่าผิดหวังครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆแล้วนี่ แม่ลูกหลายปานใดนะห้อย หลายปานใดครับ
45
อยากได้45เนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเนาะ นายห้อยมันเปิดไว้45,000ว่าซั่นครับนี่ครับ นี่นะครับเนาะ แจกจ่ายลูกดีเขาหางใหญ่ดีครับผมหนาดีเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น แจกจ่ายลูกดีอยู่เนาะแม่นี่ แม่แยกลูกไปเนี่ยครับหลายเป็นไหน30,000แม่นี่33,000นะครับเนาะ ติดหูนิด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 เนาะครับเนาะติดเมื่อไหร่ ได้นะห้อยเพิ่นก็มาสามตัวนี่แหละครับ เราจะขอเบอร์โทรยังห้อยเพิ่นให้นะครับเนาะ ในห้อยมีเบอร์โทรป่ะครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะ
มีอยู่
ครับผมฝากไว้น้ำนะครับ
82
082
871
871
2142
ครับยังก็ครับ
2142
2142นะครับเนาะ ลงท้าย2142ครับผม นี่ครับ นี่กินได้ใส่ครับ ความใหญ่ความยาวความสูง ตัวแม่ใหญ่นี่ความสูงหลายอยู่ด้วยครับเนาะ ความสูงอยู่ราวๆ155บวกขึ้นไปนะครับตัวแม่ใหญ่เนาะครับเนาะ หัวแยกลูกไปครับเนี่ยหัวแม่นี่ ลูกก็จะบ่เกินหนึ่งตัวสองตัวนี่ครับ ติดหูนิดๆเนาะครับเนาะติดบ่หลาย อ๋อมาเบิ่งว่าเขาบี้เขาลุ้นมันครับ เขาลุ้นขุดเขาไว้เนาะครับเนาะยุคก้อนสมัยก้อนขุดเขาไว้เนี่ยนี่ราคาหลายแล้วครับเนี่ย แต่ว่านี่ก็สีราคาย่อมเยาอยู่ครับผมหลายหลายปันไหนก็ในห้อย
ตัวนี้ห้องไอ้44,000ครับ
อยากได้44,000เนาะครับเนาะ ลดลงมาเครื่องต่อเครื่องจากสักที่แล้วครับผม
ครับ
ถ้าขุดเขาเนี่ยนี่ สายพันธุ์มาจังไดเนาะครับเนี่ย
โอ้ว่าลูกสามหนึ่งแต่ใบเนาะมีครับ
อ๋อว่า ลูก31แต่ใบบ่มีเนาะครับเนาะ
ตอนนี้บ่มีหรอกครับ
ครับผม หนาๆเนี่ยนี่ นี่แหละครับที่เป็นเคฟ31หรือ68เนี่ยครับ ที่หนังหนาๆเนาะครับเนาะ นี่ครับหางเลือกหางลามดีอยู่ ลำตัวก็ยาวดีนะครับเด้องัวสาวแม่นี่ได้ยักปีแล้วเนาะครับ
ประมาณ14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับเนาะ ความสูงอยู่ที่136 37นะครับเนาะ
ครับ
ในเกณฑ์
130 กว่าครับ
ครับผม
135 บวกอยู่
130 บวกมีบวกนะครับเนาะ ฝากเบอร์ไว้น้ำแน่นะห้อย
080
080
106
106
3200ครับ
3200อยู่คอกยังมีอยู่บ่ครับ
ตอนนี้เหลือตัวนี้เหรอครับ
อ๋อครับโอ้
เหลือแตัวงวทองเอาไปครับ
อยู่คอกมียังงัวทองนะ โอ้แม่นี่เครื่องดีนะครับแม่นี่
ตำนี้ว่ามีเลย
ครับผม เบิ่งรอบตัวจำนี้บ่มีเนาะครับเนาะ นี่ครับ สาวสำน้อยใหญ่ครับผม สาวน้อยเสือแต่ว่าตัวใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้ ตรงนี้ห้อยบ่ครับ
ครับ
เอามาเบิ่งนี่แดงอีกแม่นึงครับผมสาวคือกันแม่นี่ ยังบ่ทันได้แขวด้วยครับเนี่ยนั่นเป็นยิ่งแขวไอ้เบิ่งนี่ หลายปานใดเลยในห้อยขาเพิ่น
35,000
อยากได้35เนาะครับเนาะ ให้ห้อยเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ35,000ว่าซั่น หนึ่งคอหนึ่งท้องหลายนะครับเนาะ เมื่อสาวสำน้อยแม่นี่ นี่นะครับ หางใหญ่ดีหางเล็กหางลามดี เพิ่นมักอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ เมื่อสาวก็สิ พิธีพิธันแน่นะครับจีบเล็กอยู่เท่างามดีนะครับเนาะเมื่อสาวสำน้อยแม่นี่ ที่สำคัญก็บ่ทันได้แขวเนาะครับเนาะ
ครับ
สาวน้อยของแท้เอาฝาก
14 เดือน
14 เดือนเนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์ไว้น้ำแน่นะห้อย
08
08
547
547
573
573
14ครับ
14 เนาะครับผม
ครับ
เอาขึ้นมาจะได้ก็ทักมาโทรมาครับผม สาวสำน้อยเบิ่งสาวสำน้อยหรือเบิ่ง มาเบิ่งแม่ลูกเนาะครับเนาะบ้านนี่เอาหลายปานนี้นะครับแม่ลูกเนี่ย31,000ว่า
38,000ค่ะ
38,000เนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้ครับผมนางห้อยเพิ่นอยากได้
ค่ะ
38,000ครับผม นี่นะครับ แม่ลูกชุดนี้นะครับเนาะ แดงแดงเข้มเข้มดีครับ แม่ลูกลูกผู้ ฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับในห้อย
062ครับผม
062
89
89
57
57
517ครับผม
217
517
517 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับแม่ลูกที่นี่นะครับเด้อ
ต่อรองอะไรอีก
ครับผม เพิ่นมักจะได้ก็โทรมาหาเพิ่นครับ ถือแพงๆก็ถามเปรียบเทียบให้ราคาให้หลายมองหลายบอลอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็พิจารณาเอา แฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ ว่ามันใจก็โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ โอ้เพิ่นเนี่ย สิฟ้องไปทางใดเนาะนี่เนาะแม่นี่ ใหญ่ยาวสูงครับโอ้ จำหนีขา ไม่ดีครับ โอ้สาวนี่หลายปานใดแล้วครับเนี่ยสาวยังรอ
มันร่อง37
อยากได้37 งัวสาวนะครับเด้อ
แม่ ว่าสาว ฟันยังไม่ขึ้น
ฟันยังไม่ทันได้แขวครับผมแขวน้ำนมยังครบ เป็นงัวสาวนะครับเนาะหางเลือกหางลามดีในการดีอยู่
ดีเบิดมีแป้วมีแมง
ออกบุด ครับผมลำตัวยาวๆนะครับผม แข่งกับงัวเล่ได้เนาะครับเนาะจักตัวไหนยาวกว่ากันนะครับแข่งกับงัวเล่ นี่ครับบรรทายเพิ่น หางเลือกหางลามดีครับ นี่นะครับเนาะ มีงัวสาวแถวน้ำนมยังม้วนได้ ความสูงนี่อยู่ในเกณฑ์140บวกขึ้นไปนะครับเนาะถึง145นะครับเนาะ
40อยู่
140ถึง145นะครับงัวสาวแม่นี่ กระดูกโครงสร้างไง แฟนเพจแฟนครับ FC ของฮั้วเฉ่าเย่าที่เบิ้งอยู่นะครับเนาะ อยากได้งัวกระดูกโครงสร้างไงแม่นี่ได้การครับเนี่ย บ่ผิดหวังครับ ที่สำคัญก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลนะครับ
เป็นแม่รักแม่คอกได้
ครับผม มากระดูกโครงสร้างใหญ่ๆนั่นนี่ก็ทักมาโทรมาเนาะครับเนาะเอาเบอร์มานะครับในห้อย
085
085
092
092
0844
0844ฮะ ยังทักมาโทรมาครับผมกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆแนวนี่
38
โอ้38
บ้านที่เป็นเรือนแพสาวน้อยเขาไม่แลสาวแก่เขาก็ไม่มอง ทางพี่ งัวโค้งครับงัวทางพี่ แต่ว่าเป็นงัวสาวเลยนะครับเนี่ย
หัวทองแรก
เป็นแม่ลูกครับ
เบอร์แม่ลูก
แม่ลูก
29,000
ใช่ครับตัวลูกกันตัวผู้ตัวแม่นะครับ
นี่ ตัวผู้
อ๋อแม่ลูกผู้นะครับเนาะ29,000ท่านไม่หอยว่าบ่ถึง30,000นะครับเนาะ งัวแม่ลูกเขาเนี่ยพูดแหละครับ
มาแล้วลูกมันแดงๆ
ตัวลูกเพิ่น ครับผมนั่นนะ
เออแดงๆตัวผู้
ครับครับ29,000ที่สำคัญก็เป็นงัวลูกแรกนะครับเนาะ งัวลูกแรกนะครับนะนี่ครับตัวลูกเพิ่น มาแล้วบ้านครับ แม่ลูกลูกผู้ครับผมในราคา29,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้คือเขา ครับผมนี่ได้
มอนขาย
ครับ
27
มองขายได้สักเจ็ดนะครับเนาะเอาในห้อยเพิ่นลดให้แล้วครับผม
แมน
เปิดไป 29,000แต่ว่า
27,000มาแก้วเลย
27,000แก้วเด้อสั่นในห้อยว่า เอาขึ้นมาจะได้กระทักมาโทรมานะครับเนาะ เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลแล้วครับนี่ เอาผอมมาเดี๋ยวราคานี่นะครับเด้อ แม่เพิ่นผอมนะครับเนาะ เอา
แมน
เบอร์โทรมาแน่ในห้อย
โอ้ยจำบ่ได้เด้อบาด
เอาพี่กัดบ้านอยู่ครับ
อยู่อัน ลือนี่ล่ะ
อยู่เรื่อมนาดนี่
เริ่มหน้ามันแค่สูตร
ครับผมบ้านหยังกันเนาะครับ
มันแค่สูตร
บ้านเคียสุด
แมน
เอา ไว้โอกาสหน้าด้วยครับนะ
เบอร์โทรเพิ่น เบอร์โทรอยู่นำเมีย
ใช่ นั่นบ่ เอามาแล้วครับเบอร์โทรมาแล้ว
เบอร์โทรไม่เพิ่นนี่
ขอเบอร์โทรบ่ เจ้าก็บ่บอกว่าข่อยมีแฟนเหรอ
<laughs>
064
064
1124
1124
810
810เอา
จ้า
ขึ้นว่าจะได้กะทักมาโทรมาอยู่คอกยังมีบ่ครับ
อยู่ของเบิดละครับเบิดละครับ
บ่มีแล้วจ้ะ แต่ว่า
บ่ยัง
ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นั่นนะจ้ะ
อ๋อครับครับ
เอามามันก็บ่ยังเขาเจ้าก็เอานี่เขาเจ้าก็วนอยู่ดอกมันสิได้กันอยู่
ไปขายมาเรื่อยๆ
ครับครับเอามันมานะครับเด้อ
มันเป็นสื่อเนาะซุมื้อนี้
ครับครับ ไอ้คนไม่เต้นดีๆเลยเขาอยู่เย็นแล้ว
โอ้คือท้องข้างล่างแน่นั่นท้องหมดเนาะในห้อยนั่น
บ่ฮู้ครับของผู้ใดบ่นี่
บ่
เพิ่นเจ้าของเพิ่น
โอ้เจ้าของเพิ่นอยู่ทางพี่ใส่หมวกสูบยาห้องนั่นครับ นี่ครับ
ถ่ายรถเดี๋ยวก็บ่บอกนำ
เอามาทางนี้ครับ น้ำหอยคนอยู่น้ำงัวพอดีนะครับเนาะ
ว่าไว้ตัวนี้
ใช่
พ่อกำนัน
ใช่แม่ลูกมีจะคมมื่อนี่
พ่อกำนัน
แม่ลูกคมนี่เนาะ แม่
พันหนึ่งเลย
มาสองคมบ่
แมน สามโคมบ้าน
สองคม อันนี้ ลูกผู้
ลูกครูนี่ก็ลูกครู
ลูกผู้ทั้งคู่
ไปยุดก็ขาย
นี่
47โคมหนึ่ง45
4745นะครับเนาะเอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆครับผม
โคมนี่ก็48
ใช่ครับ นั่นน่ะบ่ครับแม่เพิ่น ลูกแม่นี่48นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกแม่ก่อนเนาะครับเนาะ แม่ลูกแม่นี่แดงๆเข้มๆ ทั้งหมดเพิ่นว่าอยากได้48ว่าซั่นครับ
แม่ทับไปแล้ว
แม่ทับไปแล้วนะครับเนาะ ทับโตบ่ครับ ทับโตเฮ้อหลอดเนาะ
ครับตัว
ทับโตไว้เนาะครับเนาะ